ได้แล้วครับ ได้แล้ว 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 หนึ่งตัว ปลาบ้า ปลาบ้า
ครับ วันนี้เรามาจอมเบ็ดนะครับ
ได้หมูนะครับ ชิงหลิวครับ ชิงหลิว ชิงหลิวไม้ไผ่
ครับ
นี่นะ ใหญ่ตีมครับ <coughs> ได้หมูด้วยนะ
มา อาหารชั้นเลิศมาละ
หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม ปลาไหน เตอร์ <laughs> เขาได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ คอยไปปักเบ็ดกอง นี่นะครับ หอยปักเบ็ดกองแล้วไว้ครับ เหยื่อของเราคือข้าวนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลังตี 2นะครับ เบ็ดกอง ดังไฟแล้วครับ เผาปลา เผาก็ว่าจีเตอร์
เผา ครับผม
ใส่ ดึงแล้วครับ ดึงละ ดึงละ
เยอะสุดก็เร็วสุดก็เจอ
ได้แล้วครับ ได้แล้ว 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 หนึ่งตัว ปลาบ้า ปลาบ้า สำหรับวันนี้ปอก่อนนะครับ มีธุระด่วนครับ EP สั้นๆ แต่ก็มันอยู่นะครับ ได้ปลาสามสี่ตัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเนอะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจะสร้างคลิปยาวๆหน่อยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ